ภูเขา ที่สวยงามมากนะครับเพื่อนๆแต่ขณะเดียวกัน เราก็ยังมี สวนมะม่วง ที่มีนา
ที่เราทำนะครับเพื่อนๆ
นี้คือข้าวนาหวานเป็น
ถึงจะไม่ได้เยอะเราก็มีข้าว กินได้แบบไม่ต้องเปลืองค่าแรงนะครับเพื่อนๆครับผม
ภูเขา ที่สวยงามมากนะครับเพื่อนๆแต่ขณะเดียวกัน เราก็ยังมี สวนมะม่วง ที่มีนา กันแบบนี้มาทุกปีนะครับผลผลิตก็ได้ โอเคนะครับ
ครับ เป็นอย่างไรบ้าง
เพื่อนๆ ครับ บางครั้งก็ อาจจะแยกไม่ออกนะครับเพราะปลูกไว้ตรงนี้นะครับ แต่เราก็ อาศัย ช่องระหว่างกลางแต่ละช่องนะครับ ข้าว นะครับ นี้คืออีกแปลงหนึ่งนะครับเพื่อนๆแปลงนาข้าวหวานเป็นข้าวไร่
ที่เราทำนะครับเพื่อนๆ
นี้คือข้าวนาหวานเป็น เริ่มเขียวขึ้นนะครับ ปกติเราก็ปลูกมะม่วง แก้วใหญ่นะครับสายพันธุ์ดั้งเดิมของเรานะครับ เขาเจริญเติบโตทุกวันนะครับ มองดูก็มีความ สวยงามมากนะครับ
ครับเพื่อนๆการทำนาหว่านข้าวไร่ ก็ประหยัดค่าแรงไปอีกเยอะนะครับ ผลผลิตก็ได้พอสมควรนะครับ
ภูเขา ที่สวยงามมากนะครับเพื่อนๆแต่ขณะเดียวกัน เราก็ยังมี สวนมะม่วง ที่มีนา เริ่มเขียวขึ้นนะครับ ปกติเราก็ปลูกมะม่วง แก้วใหญ่นะครับสายพันธุ์ดั้งเดิมของเรานะครับ ข้าวไร่นะครับที่ เราทำกันทุกปีนะครับเพื่อนๆ ครับ กำลัง หว่าน ข้าวไร่กันนะครับ สำหรับข้าวนาหวานของเรา ที่ทำกันตรงนี้ก็เริ่ม
ครับเพื่อนๆการทำนาหว่านข้าวไร่ ก็ประหยัดค่าแรงไปอีกเยอะนะครับ ผลผลิตก็ได้พอสมควรนะครับที่เราทำนะครับเพื่อนๆ
นี้คือข้าวนาหวานเป็น
ที่เราทำนะครับเพื่อนๆ
นี้คือข้าวนาหวานเป็นภูเขา ที่สวยงามมากนะครับเพื่อนๆแต่ขณะเดียวกัน เราก็ยังมี สวนมะม่วง ที่มีนาข้าว นะครับ นี่คืออีกแปลงหนึ่งนะครับเพื่อนๆแปลงนาข้าวหวานเป็นข้าวไร่ ใช้คนดำแต่เราหว่านเองนะครับการทำ เกษตรแบบผสมผสานนะครับ เราก็ทำ
ครับเพื่อนๆการทำนาหว่านข้าวไร่ ก็ประหยัดค่าแรงไปอีกเยอะนะครับ ผลผลิตก็ได้พอสมควรนะครับที่เราทำนะครับเพื่อน
ๆนี่คือข้าวนาหวานเป็น
เราไปดูกันเลยนะครับเพื่อนๆครับผม ไปกันเลยนะครับเพื่อนๆนี่ นี่คือแปลงข้าวนาหวาน
ว่า นาข้าวเรา ส่วนตรงนี้เป็นแปลงหญ้านะครับ แปลงหญ้า ที่เราปลูกกันนะครับ เราอาจจะมองเห็นวิวทิวทัศน์ทิว เริ่มเขียวขึ้นนะครับ ปกติเราก็ปลูกมะม่วง แก้วใหญ่นะครับสายพันธุ์ดั้งเดิมของเรานะครับ
เราไปดูกันเลยนะครับเพื่อนๆครับผม ไปกันเลยนะครับเพื่อนๆนี่ นี่คือแปลงข้าวนาหวานครับเพื่อนๆการทำนาหวานข้าวไร่ ก็ประหยัดค่าแรงไปอีกเยอะนะครับ ผลผลิตก็ได้พอสมควรนะครับ
จ่ายเรื่องการใช้แรงงานนะครับ เพราะเรา ไม่ได้ข้าวไร่นะครับที่ เราทำกันทุกปีนะครับเพื่อนๆ ครับ กำลัง
ครับ เพื่อนๆครับ วันนี้ เราจะพาท่านผู้ชมและเพื่อนๆ ไป
โดยรอบก็มีมะม่วง อีกส่วนหนึ่งก็ยังมีมะม่วงอยู่นะครับ ยังให้ผลผลิตเรา
ที่เราทำนะครับเพื่อนๆ
นี้คือข้าวนาหวานเป็น แปลงหญ้า ที่เราปลูกกันนะครับ เราอาจจะมองเห็นวิวทิวทัศน์ทิวปลูกไว้ตรงนี้นะครับ แต่เราก็ อาศัย ช่องระหว่างกลางแต่ละช่องนะครับ เอาอยู่นะครับ นั่นคือแปลงใหญ่นะครับมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับแต่ตรงนี้เราก็หว่านข้าวนะครับเป็นมะม่วงแก้วใหญ่นะครับ แปลงหญ้า ที่เราปลูกกันนะครับ เราอาจจะมองเห็นวิวทิวทัศน์ทิว
เราไปดูกันเลยนะครับเพื่อนๆครับผม ไปกันเลยนะครับเพื่อนๆนี่ นี่คือแปลงข้าวหน้าหวาน
ข้าวไร่นะครับที่ เราทำกันทุกปีนะครับเพื่อนๆ ครับ กำลัง หว่าน ข้าวไร่กันนะครับ สำหรับข้าวนาหว่านของเรา ที่ทำกันตรงนี้ก็เริ่มภูเขา ที่สวยงามมากนะครับเพื่อนๆแต่ขณะเดียวกัน เราก็ยังมี สวนมะม่วง ที่มีนาเพื่อนๆ ครับ บางครั้งก็ อาจจะแยกไม่ออกนะครับเพราะว่า เริ่มเขียวขึ้นนะครับ ปกติเราก็ปลูกมะม่วง แก้วใหญ่นะครับสายพันธุ์ดั้งเดิมของเรานะครับ ว่า นาข้าวเรา ส่วนตรงนี้เป็นแปลงหญ้านะครับเราอยู่นะครับ นั่นคือแปลงใหญ่นะครับมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะครับแต่ตรงนี้เราก็หว่านข้าวนะครับเป็นมะม่วงแก้วใหญ่นะครับ ข้าวหอมเหนียวพันธุ์สกลนะครับ นี่ครับสวยงามมากกำลังเขียวขึ้นเต็มที่นะครับเพื่อนๆ ประหยัดไร
ครับเพื่อนๆการทำนาหว่านข้าวไร่ ก็ประหยัดค่าแรงไปอีกเยอะนะครับ ผลผลิตก็ได้พอสมควรนะครับ
กันแบบนี้มาทุกปีนะครับผลผลิตก็ได้ โอเคนะครับ
ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับถึงจะไม่ได้เยอะเราก็มีข้าว กินได้แบบไม่ต้องเปลืองค่าแรงนะครับเพื่อนๆครับผม
จะเขียวขึ้นมามากแล้วนะครับเพื่อนๆ เพราะ เขาเจริญเติบโตทุกวันนะครับ มองดูก็มีความ สวยงามมากนะครับ
เป็นไร่นาสวนผสมนะครับเป็นข้าวไร่นะครับ สายพันธุ์ข้าวเหนียวหอมพันธุ์สกล เรามาปลูกผสมผสานกับ แปลงมะม่วงนะครับ
ปลูกไว้ตรงนี้นะครับ แต่เราก็ อาศัย ช่องระหว่างกลางแต่ละช่องนะครับ ข้าวหอมเหนียวพันธุ์สกลนะครับ นี่ครับสวยงามมากกำลังเขียวขึ้นเต็มที่นะครับเพื่อนๆ ประหยัดไรภูเขา ที่สวยงามมากนะครับเพื่อนๆแต่ขณะเดียวกัน เราก็ยังมี สวนมะม่วง ที่มีนา
ดูนาข้าวหว่านข้าวไร่กันนะครับเป็นข้าวไร่นะครับที่เราหว่าน ผสมผสานกับ ต้นมะม่วงนะครับ
จะเขียวขึ้นมามากแล้วนะครับเพื่อนๆ เพราะ โดยรอบก็มีมะม่วง อีกส่วนหนึ่งก็ยังมีมะม่วงอยู่นะครับ ยังให้ผลผลิตเราข้าวไร่นะครับที่ เราทำกันทุกปีนะครับเพื่อนๆ ครับ กำลังว่า นาข้าวเรา ส่วนตรงนี้เป็นแปลงหญ้านะครับ
เราไปดูกันเลยนะครับเพื่อนๆครับผม ไปกันเลยนะครับเพื่อนๆนี่ นี่คือแปลงข้าวหน้าหวาน
ใช้คนดำแต่เราหว่านเองนะครับการทำ เกษตรแบบผสมผสานนะครับ เราก็ทำ
เราไปดูกันเลยนะครับเพื่อนๆครับผม ไปกันเลยนะครับเพื่อนๆนี่ นี่คือแปลงข้าวหน้าหวาน
แปลงหญ้า ที่เราปลูกกันนะครับ เราอาจจะมองเห็นวิวทิวทัศน์ทิวข้าวไร่นะครับที่ เราทำกันทุกปีนะครับเพื่อนๆ ครับ กำลัง โดยรอบก็มีมะม่วง อีกส่วนหนึ่งก็ยังมีมะม่วงอยู่นะครับ ยังให้ผลผลิตเรา แปลงหญ้า ที่เราปลูกกันนะครับ เราอาจจะมองเห็นวิวทิวทัศน์ทิว กันแบบนี้มา